มันออกมาแล้วไอเด็กน้อย ไอเด็กน้อยไอตัวนู้นออกทีหลังเพื่อนด้วยนะ ตื่นเช้ามันก็ร้องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในตู้แล้วนะดูมันแข็งแรงดูมันแหกปาก <laughs> จะกินแล้วหรือฮะ นี่นี่ไข่กำลังออก นี่นี่มันละอีกอีกอีกอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยเริ่มเจาะนะเนี่ยเจาะ อืม อืมไข่ใบนู้นก็เจาะเริ่มเจาะ ฮะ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  ฮะ ฮะฮะ จะออกแล้วเหรอยังยังยังแข็งแรงกว่านี้ก่อนแข็งแรงกว่านี้ก่อนมาอยู่ข้างล่างก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เรียกเพื่อนออกมาก่อนไอ้พวกนี้มันแข็งแรงแล้วขนมันอันนี้แล้ว พวกขนมันนั่นนี่ดู ไอ้ตัวนี้ยังฟักก่อนเองอยู่ข้างบนก่อนอย่าเพิ่งลงมา เองยังไม่แข็งแรงเท่าพี่เขาให้พี่เขาอยู่นี่ก่อน